สวัสดีครับ ผม Benzbaball นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับให้กดเข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลยครับจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์และวันนี้นะครับผมหยิบยกมาหนึ่งคู่ก็จะเป็นทางด้านของ PSG นะครับพบกับทางด้านของนีซก็ต้องบอกเลยว่า 4 นัดหลังสุดหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาแล้วนะครับทางฝั่งของ PSG นะครับเขาเก็บชัยไปได้ถึง 2 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ส่วนทางด้านของนีซนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผลงานก็ยังดูโอเคครับเขาเก็บชัยไปได้ถึง 1 ครั้งครับแล้วก็เสมอไปอีก 3 ถือว่าไร้พ่ายอยู่นะครับก็เปแอสเชกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับหลังจากที่ลงแข่งไปก็เก็บชัยไปได้ถึง 8 แต้มครับหลังจาก 4 เกมที่ผ่านมาก็ต้องยกนิ้วให้เขาครับส่วนทางของนีซก็ไม่ธรรมดาครับลงเตะ 4 นัดเท่ากันครับเขาได้มาถึง 6 คะแนนนะครับที่สำคัญคือไร้พ่ายเลยนะครับก็สุดยอดจริงๆครับสำหรับทางด้านของนีซนะครับถึงแม้ว่าเปแอสเชนะครับก็จะได้เปรียบที่ลงเล่นในสนามของตัวเองและมีนักเตะขุมกำลังที่ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับแต่เรทที่เปิดมาในวันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับและเอ็นเอียงไปทางของนีซนะครับก็ผมว่าให้มองไปทางนีซจะดีสักกว่าครับวันนี้ก็น่าจะแค่บุดหวิดนะครับสำหรับ1ทีมที่น่าเชียร์นะครับผมให้มองไปทางนีซลองไปที่ 1.25 ช่วงตัวนะครับผมมองว่าน่าจะเอาอยู่สำหรับเกมในวันนี้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับให้กดเข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลยครับจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์และวันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ